สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนกินอาหารฝรั่งพี่น้อง หิวคักหิวแน่บอกพ่อเฮ็ดเร็วๆ พ่อก็บอกว่าไปนาง ไปนาง จะกินอย่างเดียวไปนาง <laughs> พี่น้อง ได้แล้ว แลบลิ้นแล้วพี่น้อง ว้าย มาแล้วมาแล้วของแซ่บ อาหารฝรั่งขี้หลอดพี่น้อง ใส่เนื้อไก่ พี่สาวกับว่าซ้ำกินมาได้ดอกพี่น้อง ซีม่อนหิวคักหิวแน่พี่น้องจ้า บอกพี่กินบ่แซ่บ แซ่บแซ่บพะนะ ลองเลย โอนพี่น้องคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆยั่วๆจ้า <laughs> พี่น้องคอยอยากหัวคือกัน กินคำใหญ่คักคำใหญ่แน่หิว เอาคำใหญ่ๆปั๊บ พอนะพี่น้อง ไปกินแข้งไหนบ่เอากัดตูด ปาด <laughs> เหี่ยวออกมาแล้ว เอากัดหน้ากัดหลังบัดที่นี่มันสิเหี่ยบ่ได้พี่น้องใส่ข้างใน บัดที่นี่ใส่ข้างในสิหลุดออกมาบ่ได้พี่น้องเจ้าเบิ่งเด้อ กัดตูดกัดหน้าเด้อพี่น้อง โอ้ยเหี่ยวออกมาแล้ว เอางงแล้วที่นี่ <laughs> งงแล้ว เหี่ยวออกมาหมดแล้ว เอามือหยิบกินเอาเลย แลบลิ้นแผลดแผลดแซ่บคัก ความหิวของซีม่อนพี่น้องจ๋า แซ่บบ่ บ่ปากบ่เว้า แซ่บบ่ <laughs> มีแต่เหลียวเบิ่งซื่อพี่น้อง <laughs> แสดงว่าแซ่บบ่ปาก กินอย่างเดียว ยำแจ๊ะแจ๊ะ ส่วน สิ่งใหญ่ๆ อร่อยในสามโลกแล้ว อาหารฝรั่งข่อยบ่ค่อยกินดอกพี่น้อง กินอาหารลาวอาหารไทย อาหารฝรั่งส่วนมากจะเป็นสามี อันข่อยเฮ็ดให้ลูกกิน เด็กน้อยมักคัก วันนี้ซิมันบ่ได้กินเจพี่น้อง มีเนื้อไก่ แขน กินน้ำไปแก้วหนึ่งสิกินต่อได้บ่น้อ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ คอมเมนต์ได้ที่ว่าตอบซ่าไปซ่าก็อย่าว่าซีม่อนเด้อค่ะเด้อซีม่อนไปทุกบ้านทุกเฮียน ซ่าแต่ว่าไปทุกบ้านเด้อจ้าเด้อ ไก่อิ่มแล้วเบิ่งทรงซีม่อน ท่าทางไก่สิอิ่มแล้ว เล็มกินเนื้อไก่เห็นหมด ขนมซิน <laughs> ข่อยเว้าผิดพี่น้องจ้า <laughs> ว่าสิว่าขนมปังซินแย่ๆนั่นคือสิกินบ่หมดดอก กินเนื้อไก่หมดแล้วคือสิอิ่มแล้วอิ่มเลย เว้าเร็วหลายๆลิ้นข่อยก็เป็นแบบ ลัดลัดลัดเลยพี่น้อง <laughs> ก็อยากหัวคำเว้าต่อของคือกัน คำใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ คำขันสไตล์ อันหัวเราะคลายเครียดช่องซีม่อนพี่น้อง เอากินแล้ว เอาเสียสิทธิ์แล้วพี่น้อง เบิ่งทรงคือสิอิ่มแล้วล่ะ พี่สาวก็บ่กินดอกเด้อก็ไปเล่นแล้ว น้องกินเอากินเอา พี่มีแต่เล่น คลิปนี้ก็สิขอจบ เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อสิพาซีม่อนไปหาเลาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามารับชมช่องซีม่อน บ๊ายบายจ้า